ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งกองทัพครับกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารทั้งระดับชั้นผบ.เหล่าทัพและระดับผู้บัญชาการหลักสำคัญที่สุดของกองทัพบกครับ
มันมีคำถามว่าการปรับกองทัพครั้งนี้เสาค้ำยันรัฐบาลหรือและเสาค้ำยันกองทัพด้วย
สองประเด็นเลยพี่วี
สองเลยเหรอ
สองประเด็นเลย
จัดเพื่อจัดเพราะผบ.เนี่ยเทอม70เหมือนกันใช่ไหม
3 ปี
ก็ อายุเท่ารัฐบาลเลยเหรอ
เท่ารัฐบาลเลย
มันบังเอิญขนาดนั้นเลย
และในรอบนี้นะระดับ5เสือทบไม่มีใครล้มได้เลยเพราะเกษียณก่อนผบ.
ไอ้นั้นหนึ่ง ค้ำยันรัฐบาลอยู่ด้วยกันครบเทอม ถึงปี 70 อีกส่วนหนึ่งคือจัดโครงสร้างเพื่อจัดดุลอำนาจในการค้ำยันกองทัพด้วยกันเนี่ยใครเข้ามาไม่ได้ใครเข้ามาไม่ได้
ใช่ ดูดีๆนะรอบนี้ขุมกำลังของทหารกำลังแปรเปลี่ยนครับ
แปรเปลี่ยนนะเดิมเนี่ยวงเทวันเนี่ย
เดิม
popular สุดนะ
popular มาก
คุมกำลังหมด
ผมพูดง่ายคือทัพภาคหนึ่งสมัยเดิมใครอยู่ทหารสายวงเทวัน
ใหญ่ วงเท โอ้โห
ขึ้น
ขึ้นแน่นอน
ผบ.ทบ.แน่นอน
ไปถึงเส้นสูงสุดผบ.ทบ.
ใช่ต่อมา
เสร็จแล้วก็หลังวงเทวันก็บูรพาพยัคฆ์
บูรพาพยัคฆ์ครับขึ้นพลึบมา 15 ปีครับ
โอ้โหนี่ บูรพาพยัคฆ์มีใครบ้าง
สายบูรพาพยัคฆ์เดี๋ยวเราค่อยอธิบายให้เห็น
อ๋อเลย
ต่อมา
ทหารเสือราชินี
ทหารเสือราชินี
โอ้โหนี่
ผู้นำสูงสุดก็คือลุงตู่
ลุงตู่ไง เสร็จแล้วมาถึงตอนนี้
ไทเกอร์ ชกทมรอ904 ครับ
904 นี่คือพัฒนาการของขุมกำลังกองทัพนะ
ใช่ครับการแต่งตั้งโยกย้ายรอบนี้เป็นการจัดทัพใหม่
ครับ
ของทบครับ
เริ่มจากนี้เลย
พี่วีเอาเฉพาะ ฝากของผบ.ทบ.พนาเนี่ยอยู่ยาวแล้ว3 ปี70มือดูที่นี่ในกองทัพภาคที่1ดูนี่ครับ
70 นี่ไงครับ
อมฤตบุญสุยาทหารเสือราชินีคอแดง
ครับ
อดีตนายทหารที่ดูแลความปลอดภัยให้กับใครลุงตู่
ใช่ถูกต้อง จะมาเป็นอะไรครับ
นี่ เป็นแม่ทัพภาคที่1คุมกำลังรบครับ
โอ้โหนี่แกนเลยนะแกนเลย
ดูนะ ขึ้นจากแม่ทัพน้อยที่1มือ2เป็นบิ๊กไก่วรยศเหลืองสุวรรณไอ้นี่เป็นแกนนำของเตรียมทหารรุ่น
โอ้นี่เป็นแม่ทัพน้อยแล้วเตรียมแล้ว
28ครับ ขยับไปเป็นแม่ทัพน้อยที่ 1ใช่
แสดงกำลังจะเข้าร่องแล้ว ครับ
ต่อมาดูนะรองแอมณัฐเดชจันทรางสุข
ครับ
จากรองแม่ทัพน้อยที่1ขึ้นมาเป็น รองแม่ทัพภาคที่
ภาคหนึ่งโอ้นี่
1 รองแอมเนี่ยชื่อชั้นเขากระชอนนะในฐานะแกนนำ
ด้าน
นะแกนนำของรุ่น
แกนนำรุ่น
ต่อมานี่สิทธิพรจุลปานะผู้บัญชาการกองพล1รักษาพระองค์พล1รอเนี่ยขึ้นเป็นรองแม่ทัพน้อยที่1ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นให้ดูโฉมหน้าคนเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยเส้นทางเหมือนกับวาดไว้แล้วล่ะ
นี่
ห้าเสือ
27นี่28นี่ 28
ซึ่งผบ.ทบ.คนปัจจุบันคือ26 เพราะฉะนั้นพอเกษียณปั๊บกลุ่มคนเหล่านี้จะแข่งกัน
ใช่ จะเข้าไปสู่ลายครับไอ้นี่ทบครับคราวนี้มาดูในทัพภาครอบนี้ทัพภาคที่หนึ่งเปลี่ยนยกแผง
ครับ
<laughs> ร้ายกว่านั้นฮือฮากันมาก สายขุมกำลังรบที่ถูกวางไว้ก่อนหน้านี้โดยคนบางคน ถูกย้ายออกจาก line command หมดเลย
ไปอยู่โรงเรียนนายร้อยจปรดูเรื่องตำลงตำราครับ
ดูนะ นี่ณัฐเดชจันทรางสุรองแอมเนี่ยเข้ากำลังแล้ว
นั่นแหละเมื่อกี้
รอลุ้น
ครับ
สิทธิพรจุลปานะ
เมื่อกี้
จากพลร1รอ
ครับ
รอขึ้น เทพพิทักษ์นิมิตเตรียม31พี่วีผบ.พลร2รอเนี่ยเข้าไปเป็นรองผบ.โรงเรียนนายร้อยจปร
แต่เดิมเนี่ย
นี่คุมกำลังหลักนะ
ตำแหน่งเดิมคุมกำลังนะ
พูดง่ายๆเทพพิทักษ์เนี่ยนะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในรุ่น31แซงพี่น้องก่อนเลย คุมกำลังแซงพี่น้องก่อนเลย
เอ้าแล้วแซงมาแล้วมันผิดพลาดตัวไหนครับ <laughs> ผิดพลาดตัวไหนครับ
ผิดพลาดว่าซ่องสุมกำลังบางประการครับ
อ๋อแล้ว
เอกอนันต์เหมบุตรโอ้โหคนนี้ก็เป็นซุปเปอร์สตาร์เลย
มาเร็วเหมือนกัน
พลดูลาบ11
จากราชเดชไปเป็นรองผบ.โรงเรียนจปร ผิดพลาดตรงไหนครับ
ผิดพลาดว่าด้วยเรื่องแรงเหวี่ยงบางประการในเรื่องแอตติจูด
อ๋อเหรอ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับใครไม่มีนะ
พลตรี วุฒยาจันทมาศผบ.พลร9นี่
อันนี้คุมกำลังนี่
คุมกำลังย้ายเข้ามาแทนเลยนะ
ครับ
พออดีตผบ.พลร9อดีตผบ.พล2รอไปเป็นรองเจ้ากรมยุทธการศึกษาของทหารบก
สายตำรา
พี่วีดู
นี่
นี่โกนจนาถ
ครับ
ทูบเทียนรัตน์ผบ.พล2รอไปเป็นรองเจ้ากรมยุทธการทหารบกครับ
ครับ โอ้นี่ยก
คนเหล่านี้ขึ้นมาแรงแซงคนอื่นมาหมดเลยครับ
อ๋อกว่าที่จะมาคุมไอ้โรงเรียนเนี่ยเหรอ
ใช่แซงคนอื่นมาหมดครับ
แต่พอยุคนี้ปั๊บ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเลยโอ้โหเปลี่ยนยกแผง
เปลี่ยนแล้วก็สร้างสตาร์ใหม่เข้ามาครับ เฉพาะในลายแม่ทัพตอนนี้นักรบทั้งแผงครับพี่วีดูนะ
ภาค 1ภาค 2ภาค 3ภาค 4
ไม่มีสายบุญเลยสักคนหนึ่ง
ไม่มีใช่ไหม
มีบูทุกคนเลย <laughs> เอางี้แล้วกัน
อันนี้คือจะทับใหม่หมดเลย
บูทุกคนเลยครับ
ครับ
นะทุกคนครบเครื่อง กลับมาคราวนี้มาเจอสตาร์ครับ
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์ครับที่สร้างเข้าไปทดแทนไอ้ชุดเมื่อกี้
ชุดที่เปลี่ยน
ที่ย้ายออกอะ
ยกแผงอะที่ไปอยู่สายตำรา
โอ้โหนี่ยังเติร์กทุกคนเลยพี่วี
ยังเติร์กข่าวนี้ต้องจำกันไว้นะฮะ
กิติ ประพิษไพศาล ขึ้นเป็นผู้บัญชาการพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ครับ ถ้าผมไม่ผิดนะนี่31
โอ้โหนี่อยู่ยาว
30นี่เบญจพลเดชาดิวงศ์ ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2 รักษาพระองค์
ครับ
อีกคนหนึ่งอัษฎาวุธปัญญารชุนนี่ขึ้นพรวดเลย
ครับ
เป็นผู้บัญชาการคุมกำลังหลักเลยพี่วี นี่กองพลที่1ราบ11ก็พลเอกยุทธนามีเจริญ พอพันเอกอย่างนี้นะขึ้นแบบนี้นะขึ้นพลตรีพี่วี
ครับ
นี่อินทนนท์รัตนการขึ้นเป็นผู้บัญชาการรบพิเศษครับพลตรีครับ
นี่สตางค์นั่นเลยนะ
สุรศรีศรีวณิชนี่เป็นผู้บัญชาการปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานก็เรียกกองพลปตอปืนต่อสู้อากาศยานเดิมอ่ะ
ครับ อันนี้ก็สตาร์
นี่คือซุปเปอร์สตาร์ที่วางขุมกำลังหลักในการเคลื่อนกำลังพลครับ
ฝั่งนี้แหละฮะ
อย่าถามนะคนเหล่านี้คนของใคร
<laughs>
ล้วนแล้วแต่บอกได้เลยว่า 80% คือทหารเสือราชินีคอแดงครับ
ครับ
นี่
มาฝั่งนี้
พรเทพยังรักษาเป็นผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษครับ
ครับ
กองพลทหารราบที่3สุคนธรัตน์ชวพงศ์ พันเอกไมตรีชูปรีชาขึ้น
พลทหารราบที่ 4
ราบ 4ราบ 7นี่สุจินทร์ทรัพย์สิน
ราบ 7 ราบฐานม้าที่1
กิดากรจันทราครับ
และผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2ไอ้นี่คือกลุ่มยางเติร์ก
นี่หน่วยทหารสนับสนุน กลุ่มยังเติร์กที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับ
นี่แบบ ไอ้เกษียณนี่โอ้ปีไหนล่ะอีกสัก 6-7 ปีอ่ะ
เอามาดูไม่ใช่นี่เกษียณยาวไปถึงโน่น75นะ
โอ้75เลยเหรอ
ชุดเนี้ย75 76หมดเลย
โอ้นี่ไกลไกล
นี่เขาบอกคุมกำลังทหารเสือราชินีที่คุมกำลังอยู่ในลายนี้ครับใครบ้าง เบญจพลเดชาดิวงศ์ณอยุธยา
ครับ
เข้ามาพลร2 จ่อคิวขึ้นทัพภาคเลยนะเนี่ย
นี่ไง
พลร1รอ กิติประพิษไพศาล ทหารเสือราชินี กองพลราบ11ยุทธนาราชินี กองกำขุมกำลังใหม่ชุดนี้นะจะเป็นขุมกำลังที่รองรับแผนระยะยาวสำหรับเป็นเสาค้ำยัน
กองทัพ
กองทัพครับ
โอ้โหนี่วางเป็น10 ปีเลยเหรอ
ใช่
เป็น 10 ปี
น่าจะเป็นชุดแรกที่มีการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลและก็แต่งตั้งนายทหารระดับชั้นนายพันที่คุมกำลังครับ
แสดงว่าเขาก็แบบดีไซน์มาเลยนะดีไซน์วางไว้เลยนะคือไม่ใช่มองแค่แต่งตั้งระยะสั้นแล้วจบไงได้ผบ.ทบ.ได้รองผบ.ท.ได้แม่ทัพน้อยแค่นั้นนี่วางลงลึกเป็น10
โอ้ วางลงลึกเลยครับ
ปีเลยเหรอ
เขาบอกว่าบางคนรองรับแผนอนุรักษ์นิยมใหม่ครับ
<laughs> ไอ้นี้น่าสนใจไอ้นี้ได้ยินอยู่แต่น่าสนใจ
วงเทวันคือทหาร
นี่
เดิม ทหารรักษาพระองค์ทหารราบที่1มาเล็กรักษาพระองค์เขาเรียกพล1รอตรงนี้อยู่ในวงเทวันคุณดูวงเทวันแต่ละคนขึ้นมา
นี่วงโฉมหน้าวงเทวันเหรอฮะ อ๋อนี่โอ้คุ้นหน้านั่นเลยนะ
นี่ ขึ้น
เอกเศรษฐา
หลักหมดเลย
ธนาจาโร
นี่วงเทวัน
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาพลเอกกัมมนาถลุดดิษนะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์วิกแดงเนี่ยนะแล้วก็ณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นี่
นี่สายวงเทวันอ้าวมาดู
เทวันปึ๊กเลย
บูรพาพยัคฆ์บูรพาพยัคฆ์เป็นกลุ่มนายทหารกองทัพบกจากกองพลราบที่2รักษาพระองค์
ครับ ครับ
จัดวางเข้าลาย5เสือทบมันตั้งแต่ปี 47
ใช่
เนี่ยนี่คือหน่
ยุคก่อน
วยที่กองพลหลักคนเหล่านี้
ซึ่งตอนนี้ด้วย
ถ้าใครอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่มีสิทธิ์เข้าลาย5เสือทบครับ
ไอ้นั้นตั้งแต่วางไว้ในอดีต
คราวนี้มาดูทหารเสือราชินี
ครับ
ทหารเสือราชินีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์เขาเรียกร21 รอครับ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ครับ
สมัยเดิมเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยในรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ เป็นอะไรคุณรู้ป่ะเป็นผู้บังคับการพิเศษ
ครับ
คุมหน่วยงานนี้ ตอนนี้หน่วยงานนี้กำลังเข้ามา เป็นแกนหลักของเหล่าทัพในปัจจุบัน
อยู่ที่ไหนฮะ ที่ชลบุรี
อยู่ที่ชลบุรี
ภารกิจคืองานป้องกันชายแดนงานรักษาความสงบเรียบร้อยมั่นคงภายในงานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริในพื้นที่ธุรกันดารงานถวายอารักขาองค์พระประมุขและพระราชวงศ์
นี่ทหารเสือราชินีครับ
ครับ
ส่วนชกทม
ที่
ลอ904
กำลังมาแรง
เป็นกรมทหารราบที่1มหาเล็ก
ครับ
ราชวัลลภรักษาพระองค์กรมทหารราบที่11ทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ครับ เป็นหน่วยงานที่ถูกออกแบบขึ้นมาดึงมาจากกองทัพไทยในปี 2556 ครับ
ตอนบิ๊กแดง
สมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อ๋อยิ่งลักษณ์ตอนนั้น
สมัยเดิมอยู่ในกองทัพไทยดึงออกมาในสมัยคุณยิ่งลักษณ์และมาเป็นกำลังหลักในยุคสมัยคสช.ลุงตู่เนี่ย
ครับ
ตั้งขึ้นมาแล้วบิ๊กแดงได้จัดหลักสูตรอบรมพิเศษขึ้นมา
ตอนบิ๊กแดง ใช่
เป็นนายทหารดาวเด่น
ครับ
ดึงนายทหารดาวเด่นมาอบรม3 เดือน และติดอาร์มดำตอนนี้ลายทหารกำลังแปลเปลี่ยนจากวงเทวันบูรพาพยัคฆ์มาเป็น ทหารเสือราชินี
เพราะฉะนั้นในปี 70 นอกจากจะมีการเลือกตั้งใหญ่แล้วเนี่ย ต้องลุ้นเรื่องของผบ.ทบ.ที่จะเป็นคู่ขนานกับการเลือกตั้งทางการเมืองด้วย
คนเหล่านี้ พี่วีดูคนเหล่านี้ไว้เลยนะ
ครับ
บิ๊กใหญ่อมฤตบุญสุยา บิ๊กไก่วรยศเหลืองสุวรรณ
ครับ
สลาวุธชัยสิทธิ์ นะฮะ รองวด
ครับ
พลตรีอาจินปัทมจิตและรองแอม
และ อยู่ในนี้นะ
อยู่ในนี้ครับ
เอาติดข้างฝาเลยนะ
แปะเลย
3 ปีนี้นะเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนะ ครับ
นี่คือรายของทหารที่จะเป็นเสาค้ำยันหลัก
ครับ
และไม่ช้าไม่นานนะดูคนเหล่านี้จะเข้าลาย5เสือทบหรือไม่
ครับ
คุณรอดูนะนี่ ลองบิ๊กใหญ่
ครับ
บิ๊กไก่บิ๊กเต้
และ เซเอิร์ธ
รอดูเสเอิร์ธ
ครับ
เสเอิร์ธนี่อยู่รบพิเศษเขาบอกว่าซุปเปอร์สตาร์อันนั้นน่ะเกษียณยาวเหยียด7 7 6 7 7
นี่คือขุมกำลังใหม่ในการค้ำยันรัฐบาลและยังเป็นเสาค้ำยันกองทัพนะครับ